กอหญ้านี่สามดอก เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าเด้อค่ะ นี่ค่ะ อาวุธประจำกายเฮาตะกร้าน้อยกับมีดอันหนึ่งไปค่ะ ไปเก็บเห็ดกัน นี่ค่ะสองดอก โอ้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 ยหักหักหัก นี่ค่ะ
ดอกไม้ก็เป็นประตูนี่
เห็ดรอบนี้คือดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
เก็บไปชื่อเลย
เนี่ยค่ะ ตรงนี้สองดอก รอบนี้ดอกบ่อวบบ่อูมเลยค่ะ ห้องนี้เป็นหยังคือเป็นดอกน้อย
เรื่องของเราเป็นคนอื่นอื่นไม่ได้ได้เลย
ๆตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ดอกหนึ่งหรือว่ามันเพิ่งขึ้นมาก็บ่จัก นี่ค่ะดอกหนึ่งสนๆอยู่ในป่าหญ้าใบยูคาทับอยู่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่เก็บมากองไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เอามีดตัดขาก่อนค่ะ อันนี้บ่บ่รกปานใด มีดตัดขาถึงอยู่ นี่ค่ะมีดตัดขา ดอกบานบ่ได้เลยค่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเราบ่เอาคนอื่นนำหลังมาก็เก็บไปคือเก่า ก็เลยต้องเก็บเอานำหมู่เพิ่น ดอกตุ้มๆค่ะ
ผมทั้งน้ำสูงมันที่หนัง
นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกตูม ว่าสิถ่ายคลิปดีๆว่าเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ถ่ายดีๆก็บ่ค่อยได้ปานใดพี่น้องเอ้ย สั่นๆแหน่เด้อ คนมันหลาย แล้วว่าแม่นคนมาเบิดทั้งตำบลพู้นล่ะ เก็บเห็ดน่ะ ฟ้าวย้านบ่ทันหมู่ บางทีก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ถ่ายเป็นช่วงๆค่ะ เดี๋ยวสิบ่ทันเขาสิบ่ได้เห็ดไปแกงแลงอีกล่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดชมคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ มือใหม่สมัครเล่นเฮ็ดคลิปก็ยังบ่ดีปานใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่งมีให้เก็บเรื่อยๆเพลินๆค่ะ ดอกก็กำลังจะงามอยู่ค่ะ เพิ่งเฮ็ดเพิ่งขึ้นมาเบิ่งตะกร้าก็อ้อเนาะอ้อเนาะขึ้นมาแล้วเด้ค่ะ เก็บอย่างฟ้าวอย่างฟัง นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อยู่บ่ห่างกันปานใด นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกตุ้มจุ่ม นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อึ๊บ อึ๊บ
มันง่ายบ่ได้ไถก็บ่ออกเว้ย
ฮะ นี่ในป่าหญ้านี่อีกดอกหนึ่งค่ะ มีให้เก็บเรื่อยๆ พ้อไปเรื่อยๆ
จะเต็มกระตาแล้วค่ะ
โอ้ ตะกร้าเราก็สิเต็มแล้วเด้อค่ะ เก็บไปเรื่อยๆเพลินๆ อุ้ย ดอกนี้มันคืองามแท้ห่านี่ อุ้ย สองดอกพู้นน่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย บ่แม่นได้เป็นจุ่มเลยนะ นั่นตะกร้าเราก็ได้หลายพอแกงแล้วเด้ มีอีกบ่น้อ ไสน้อดอกเห็ด นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกงามเลย นี่อีกดอกหนึ่ง ตรงนี้สองดอกค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง
ดอก
เป็นสามดอกเลยหม้องนี้ นี่ค่ะ ดอกมันงามงาม อุ้ย นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกกำลังแกงแซ่บเลยค่ะแบบนี้ โอ้ แต่ว่าป่านี่มันแฮ่งดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง บางทีก็จะเก็บบ่ได้ตัดขาดอกค่ะ เพราะว่ามันฟ้าวนี่ล่ะ คนมันหลาย สำหรับคลิปนี้ก็
ดอก
จะขอลาพี่ลาน้องไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ในกอหญ้านี่สามดอก